พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์บอกไว้ก่อนละสังขาร วันใดเบอร์ออกศูนย์สามตัว เมื่อนั้นฉันสิ้นบุญ เป็นไปตามนั้นจริงๆ วันใดเบอร์ออกศูนย์สามตัว เมื่อนั้นฉันสิ้นบุญ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์บอกไว้ก่อนละสังขาร เป็นไปตามนั้นจริงๆ สาธุ ครั้นถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ตรงกับแรมเก้าค่ำเดือน สิบสอง ปีจอ คุณศรัทธานิมมานพหัวหน้าหน่วยสร้างสะพานรถไฟได้บันทึกว่า พ่อท่านคล้ายจะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์ เนื่องในงานพุทธาภิเษกที่คณะพุทธบริษัทจังหวัดนั้นนิมนต์ไว้ ถึงเวลา สิบหกนาฬิกา คุณศรัทธาพร้อมด้วยสารวัตรได้ไปที่พระเจดีย์ธาตุน้อยเพื่อรับพ่อท่านคล้ายขึ้นรถไฟ แต่ปรากฏว่าพ่อท่านคล้ายอาพาธกระทันหัน จับตัวท่านดูรู้สึกว่าตัวท่านร้อนมาก จึงได้นิมนต์ท่านขึ้นรถด่วน พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ทั้งพระและชาวบ้านคือ พระใบดีก้าครื้น พระเจิม โกหลวน คุณวิเชียร คุณแจ้ง คุณประดิษฐ์และคุณศรัทธา รุ่งเช้าอีกวันถึงกรุงเทพเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า วันนั้นหมอได้จัดให้อยู่ที่ตึกสุทธิสารกร ห้องเบอร์ที่สี่ และย้ายมาอยู่ที่ห้องเบอร์ที่ห้าในตึกเดียวกัน ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม หวยออกเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตองศูนย์ ตอนนั้นลุงริ นายสิริพานิชกุล ตกใจมากที่หวยออกเลขนี้ และได้นึกถึงคำพูดของพ่อท่านที่เคยพูดว่า วันใดเบอร์ออกศูนย์สามตัว เมื่อนั้นฉันสิ้นบุญ และได้คิดในใจว่าสงสัยพ่อท่านจะต้องมรณภาพแล้ว หมอได้พยายามรักษาอย่างเต็มความสามารถ เป็นเวลา สิบสี่ วันอาการของพ่อท่านก็มีแต่ทรงกับทรุดและได้มรณภาพ ในคืนวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาที ด้วยโรคหอบของคนแก่ ต่อหน้าหมอที่รักษาและศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย สิริอายุได้ เก้าสิบสี่ ปี เก้า เดือน แปด วัน เจ็ดสิบสี่ พรรษา และดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสวนขัน หกสิบห้า ปี